การกระตุ้นเศรษฐกิจโดยเฉพาะเรื่องของอสังหาริมทรัพย์
อ๋อใช่ค่ะ
บ้านแล้วก็ที่อยู่อาศัยกันบ้านนะครับมีหลายโครงการตอนนี้โดยเฉพาะโครงการหนึ่งกรมที่ดินเนี่ยประกาศใช้มาตรการลดค่าธรรมเนียมการโอนและก็จดจำนองแล้วนะครับเหลือตัวเลขเพียงแค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันนี้เลยนะครับจนถึง ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลาทอง หก เดือนเท่านั้นครับ หลังจากคณะรัฐมนตรีได้มีมติ อนุมัติ ด้านการเงินการคลังเพื่อมากระตุ้นภาคอสังหาริมทรัพย์แล้วก็เริ่มมาตั้งแต่กลางกลางเดือน สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็มีการประกาศให้ลดค่าธรรมเนียมการจดทะเบียนซื้อขายและก็การจำนองอาคารที่ดินจาก สองเปอร์เซ็นต์ เหลือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ล่าสุดกรมที่ดินก็ยกร่างกฎระเบียบรองรับมาตรการนี้แล้วแล้วก็จะมีผลบังคับใช้จริงกันนะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึง ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยมีเงื่อนไขอยู่นะครับว่าอสังหาริมทรัพย์ที่จะเข้าข่ายได้ลดค่าธรรมเนียมตามมาตรการนี้เนี่ยจะต้องเป็นที่ดินพร้อมทั้งสิ่งปลูกสร้างหรือว่าถ้าเป็นที่ดินเปล่าก็ต้องอยู่ในโครงการจัดสรรเท่านั้นแล้วก็ไม่จำกัดว่าจะเป็นโครงการใหม่หรือว่าจะเป็นบ้านมือสองก็ได้ครับโดยที่สำคัญมาตรการจะครอบคลุมเฉพาะการโอนกรรมสิทธิ์พร้อมกับการจดจำนองด้วยเท่านั้นเองนะครับถ้าหากมีการโอนกรรมสิทธิ์อย่างเดียวเนี่ยแต่ก็ไม่ได้จดจำนองไม่ได้นะครับต้องเสียค่าธรรมเนียมการโอนเหมือนเดิม สองเปอร์เซ็นต์ ตามราคาการประเมินปกติครับ
ค่ะส่วนความคืบหน้าโครงการส่งเสริมการให้สินเชื่อที่อยู่อาศัยแก่ผู้ที่มีรายได้น้อยนะคะและก็ปานกลางวงเงิน หนึ่งหมื่น ล้านบาทในความรับผิดชอบของทางด้านธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือว่าธอสนะคะล่าสุดก็มีประชาชนยื่นขอกู้ไปแล้ว เจ็ดพันสองร้อย รายค่ะวงเงินคือ แปดพันเก้าร้อย ล้านบาทแล้วนะคะโอ้โหใกล้วงเงินแล้วนะคะจำนวนนี้เนี่ยมีการรออนุมัติแล้วทั้งหมด
อืม
สองพัน ล้านบาทค่ะคาดว่าจะอนุมัติได้ทั้งหมดนะคะแต่ขณะนี้ลูกค้าที่ยื่นกู้และได้รับอนุมัติสินเชื่อแล้วเนี่ยยังไม่ได้เข้ามาทำนิติกรรมเพราะว่าต้องการที่จะรอประกาศลดค่าธรรมเนียมการโอนและจดจำนองจากกรมที่ดินซะก่อนนะคะก็คือรอประกาศนะคะจากกรมที่ดินกระทรวงมหาดไทยอย่างเป็นทางการนั่นเองค่ะ
อืม ก็จะสอดคล้องสอดรับกับมาตรการก่อนหน้านี้ก่อนพอดีนะครับของธอสเองโดยธอสเขาก็จะเตรียมเสนอนะครับคณะกรรมการธนาคารแน่นอนว่าขยายวงเงินสินเชื่อ
ค่ะ
ในมาตรการนี้ออกไปแน่นอนเดิมเนี่ยหมื่นล้านบาทตอนนี้จะเต็มวงเงินอยู่แล้วจะขอขยายเป็นอีกหมื่นล้านบาทเลยฮะคุณรจเลขเท่าตัวเลยนะครับไม่ต้องห่วงฮะจากวงเงินเดิมบอร์ดอนุมัติไว้หมื่นล้านก็จะรวมเป็นทั้งโครงการเนี่ยกู้กันให้สนุกนะครับ
ค่ะจะเต็มแล้วใช่ค่ะ โอ้ดีค่ะ ค่ะ
สองหมื่นล้านบาททีเดียว
ค่ะ
นะและแม้ยอดยื่นคำขอกู้จะเต็มวงเงินหมื่นล้านบาทก่อนที่คณะกรรมการธนาคารจะอนุมัติวงเงินเพิ่มแต่ก็ธอสจะเปิดรับคำขอกู้ต่อไปได้ครับตามเงื่อนไขจนถึง
ค่ะ
สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ยาวๆไปถึงปีหน้าโน่นเลยครับ
ค่ะ